ฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ร่วมมือในการบริหารจัดการน้ำที่ทะเลสาบเจนีวาแม่น้ำโรน ป้ายเตือนสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับอนาคตของแหล่งน้ำสำคัญในยุโรป ป้ายเตือน เมื่อวันที่ 7 กันยายน สำนักข่าว AFP รายงานจากเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าแม่น้ำโรน ซึ่งมีต้นกำเนิดจากธารน้ำแข็งในเทือกเขาแอลของสวิตเซอร์แลนด์จะไหลลงสู่ทะเลสาบเจนีวาและออกสู่อาณาเขตของฝรั่งเศส นายโลรองแซง มาแตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการค้าต่างประเทศของฝรั่งเศสได้กล่าวในพิธีลงนามข้อตกลงที่เมืองเจนีวาว่าการละลายของธารน้ำแข็งจะทำให้แม่น้ำโรนต้องพึ่งพาน้ำจากฝนมากขึ้น สิ่งนี้จะก่อให้เกิดความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นในการไหลของแม่น้ำ ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมและระดับน้ำต่ำ ทะเลสาบเจนีวาซึ่งเป็นทะเลสาบธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคยุโรปตะวันตกนั้นมีบทบาทอย่างมากในกิจกรรมต่างๆ เช่นการประมงการเกษตรกรรมรวมไปถึงการพักผ่อนหย่อนใจและการใช้เป็นแหล่งน้ำดื่มนอกจากนี้ยังมีการใช้งานในการทำความเย็นของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในฝรั่งเศสด้วย ดาวสีขาวขนาดกลาง การสร้างความร่วมมือใหม่ในด้านการบริหารจัดการน้ำระหว่างฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ ดาวสีขาวขนาดกลาง นายแซง มาแตง ยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าข้อตกลงในการควบคุมการใช้น้ำในทะเลสาบเจนีวาจะนำไปสู่การตั้งหน่วยจัดการวิกฤตร่วมฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ โดยหน่วยงานนี้จะทำงานเมื่อระดับน้ำในทะเลสาบหรือการไหลของแม่น้ำโรนใกล้ถึงเกณฑ์ที่กำหนด จากฝั่งสวิตเซอร์แลนด์กระทรวงสิ่งแวดล้อมคมนาคมและพลังงานได้ระบุว่าคณะกรรมาธิการความร่วมมือทวิภาคีซึ่งตั้งขึ้นตามข้อตกลงนี้จะมีบทบาทในการสร้างวิสัยทัศน์ร่วมสำหรับการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการระหว่างหน่วยงานที่มีอยู่แล้ว บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่แล้วคุณคิดว่าการร่วมมือดังกล่าวจะส่งผลดีต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นี้อย่างไร แสดงความคิดเห็นของคุณกันหน่อย